สวัสดีค่ะ นางสาวพิมยาดาเกตชวีนะคะ จากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาเกาหลี มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ได้ไปเรียน Korean Language Program นะคะ ที่มหาวิทยาลัยชุงนัมเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งภาคเรียนที่ได้ไปนะคะ ก็คือช่วงภาคเรียนฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิค่ะ เป็นระยะเวลา หก เดือน สื่อในการเรียนนะคะ ก็จะเป็นหนังสือฮันกุกอซออุลแดนะคะ ก็จะแบ่งตามระดับคลาสที่เรียนเลย ฤดูหนาวที่เราเรียนอยู่ก็จะเป็นระดับ สี่ ก็จะใช้เล่ม สี่ ค่ะ ส่วนฤดูใบไม้ผลิอยู่ระดับ ห้า ก็ใช้เล่ม ห้า ค่ะ การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยชุงนัมนะคะ เราจะพักอยู่ในหอในค่ะ ก็จะมีอาหารให้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันละสองมื้อ หากเป็นช่วงเปิดเทอมของเด็กมหาลัยอะค่ะ ก็จะมีรถบัสคอยรับส่งฟรี แต่ว่าเด็กส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้การเดินกันมากกว่าค่ะ กิจกรรมที่เราได้เข้าร่วมตลอดระยะเวลาที่อยู่เกาหลีนะคะ กิจกรรมแรกเป็นพิธีเปิดภาคเรียนการศึกษาค่ะ ก็จะมีอบรมกฎระเบียบต่างๆ แนะนำการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และในภาคเรียนฤดูใบไม้ผลิเราได้เข้าร่วมกิจกรรม Supporter ค่ะ ทำคลิปโปรโมทให้กับมหาวิทยาลัยชุงนามลงอินสตาแกรมส่วนตัว ทำให้ในวันเปิดภาคเรียนเราได้ขึ้นไปรับเกียรติบัตรบนเวทีค่ะ ซึ่งนอกจากได้รับเกียรติบัตรแล้วนะคะ กิจกรรมนี้ยังให้เงินสนับสนุนอีก หนึ่งแสน วอนด้วยค่ะ ต่อมาเป็นคลาสเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ อันนี้เป็นการทำต๊อกมาการองค่ะ ส่วนคลาสนี้เป็นคลาสทำตาประทับแบบเกาหลีค่ะ ซึ่งต้องใช้สมาธิและต้องระมัดระวังอย่างมากค่ะ เพราะต้องค่อยๆใช้เข็มแกะสลักจนเป็นลายที่เราออกแบบค่ะ คลาสห้องเรียนพิเศษเราได้ลองสวมชุดนักเรียนเกาหลีสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบจำลองเครื่องวัดน้ำฝนด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับเหล่าเหล่าคงจูนีม
อันนี้ก็ได้ไปที่หมู่บ้านเกาหลีโบราณฮันนกนะคะ พวกเราก็ได้ใส่ชุดฮันบกกับเพื่อนๆด้วยค่ะ กิจกรรมภายในห้องเรียนที่นอกจากเรียนแล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมเติมกับเพื่อนๆในคลาสค่ะ ทั้งโต้วาทีนำเสนองานตามหัวข้อต่างๆ แสดงละครพื้นบ้าน ถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายคลิปภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งเราก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับด้วยค่ะ กิจกรรม Buddy Program นะคะ เป็นการจับคู่เพื่อนเกาหลีให้กับเราค่ะ ซึ่งเพื่อนก็จะคอยแนะนำ คอยให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมชมรม เอ เอฟ เค เอ็น ค่ะ เป็นกิจกรรมชมรมที่ให้เพื่อนชาวต่างชาติและเพื่อนชาวเกาหลีมาทำความรู้จักกันค่ะ โดยในกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการจัดกลุ่มให้ทานอาหารร่วมกันในทุกๆสัปดาห์ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้เพื่อนใหม่ๆ ทั้งชาวต่างชาติ ทั้งชาวเกาหลีจากชมรมนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิวการไปเรียนที่มอชุงนัมในโปรแกรม Korean Language Program ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ